สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กครับแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับผม วันนี้พามาชมกับเจ้า Fortuner Champ ครับคันนี้ นี่ฮะ เป็นตัวนี้เป็น ขับสองครับไม่ใช่ขับสี่ครับผมคันนี้มา โดยอาการมีน้ำมันเครื่องหยดนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพาน timing นะครับก็เลย ให้เราเช็ครั่วกันทั้งหมดครับก็ด้านหน้าก็จะมี ซีลราวลิ้นครับรั่วแล้วก็ ทำความสะอาดอยู่ครับตอนนี้ แต่แหวนหัวฉีดยังไม่รั่วครับก็คือน้ำมันเครื่องยังสะอาดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รายการเปลี่ยนก็จะมี อ่ะมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะช่างน้อม มาแกะดูดูอ่า อันนี้เป็น สายพานหน้าเครื่องครับแท้แล้วก็สายพาน timing แท้เหมือนกันนะครับ ลูกรอกต่างๆนะครับนี่ เบิกแท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ราวลิ้นอ่านี่ตัวนี้ครับที่มันซึมนะครับที่มันรั่วที่ ซีล ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่ถ้าไม่ถอด ฝาครอบแล้วก็ไม่ถอดชุด timing ออกมาไม่สามารถที่จะเห็นได้นะครับว่าซีลตัวนี้มันอยู่จุดไหนนะครับ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนสายพาน timing นะครับแนะนำให้ช่างเปลี่ยนให้ ด้วยเลยนะครับทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่กี่ตังครับซีลแต่ว่าถ้ารื้อ ยาวงานนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีถอด เพื่อจะนี่ฮะถอดประกับตัวหนึ่ง เพราะไม่งั้นจะขัน เฟืองตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับก็ สายพาน นี่ฮะ หมดสภาพแตกลายงาเรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถดูได้ครับสายพานระยะมันก็จะเนี่ยฮะมันจะหันขึ้นมาอยู่ครับมันจะมีช่วงหันขึ้นมาสายพานหงายขึ้นมานี่ครับพอเห็นถ้ามีรอยแตกนี่เห็นไหมครับ ถ้ามีรอยร้าวแบบนี้นะครับให้เปลี่ยนนะครับสายพาน แล้วประเด็นอันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับปัญหารถอืดนะครับ รุ่นนี้ วีโก้ ฟอร์จูนเนอร์ หรือ รีโว้ รุ่นใหม่ๆนะครับทุกคันมันจะมีตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือเป็น MAP Sensor ของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดปริมาณอากาศที่ทำมาจากเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็จะทำอากาศขึ้นมา ตัวนี้มันจะตรวจวัดนะครับ ที่มันจะอยู่ก็คือมันจะเสียบเข้าไปนี่ครับตรงท่อ ไอ ดี ของเครื่องยนต์ของท่านนะครับบางคนซื้อกรองตัวนี้มาเปลี่ยน นี่ครับ เพราะว่านี่ว่ากรองมันตันรถวิ่งไม่ออกมันอืดนะครับ พอถอดมาเปลี่ยนมาเป่าเบิ้งมันก็บ่ตันนะสร้างรถมันคือยังแลนอืดๆอยู่นะครับนี่ถอดออกมาเป่าดูมันไม่ตันนะครับ วิธีถอดก็ถอดง่ายๆครับ นี่ดึงออกมาเลย เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลย นั่น นี่ กรองตัวนี้ถอดออกมา บางทีก็จะหักอาจจะร้าวนะครับ บางทีบางคันก็ตันนะครับ คันนี้เดี๋ยว เป่าดูแล้ว ตัน <laughs> สรุปตันนะครับ นี่หนึ่งอันตันไปแล้วนะครับ เพราะทำไมมันถึงตันนะคราวนี้มาดูต่อ ทำไมมันตันนะครับ รูที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ มันจะอยู่ ด้านข้างของท่อ ไอ ดี นะครับ นี่ มันจะอยู่ตรงนี้ ท่อบานีหู้นี่คราบเขม่า อี จี อาร์ ไม่ได้อุดนะครับคันนี้เกิดคราบเขม่าพอคราบเขม่ามาตันรูนะครับอันนี้ก็ ดูครับ ดูคราบเขม่าแล้วกันครับ คราบเขม่าตันรูพอตันรูเขม่าเข้ามาครับมาตันตัวนี้ ทำให้ตัวนี้ตัน นะครับก็สรุปตันทั้งรูนี้แล้วก็ตันทั้งกองนะครับแล้วก็ไม่ตัวนี้ไม่สามารถอ่านค่าได้คราวนี้นี่แมปมันอ่านค่าบ่ได้ พอมันอ่านค่าบ่ได้รถก็อืด เพราะว่า เพราะว่ามันจะ ฟ้องว่าอากาศน้อยคือเทอร์โบทำลมมันน้อยแต่ว่าเทอร์โบทำลมหลายอยู่เพราะแต่ว่าตัววัด มันวัดแล้วเทอร์โบมันทำลมน้อยก็คือรถก็วิ่งไม่ออกนะครับแต่ นี่ คราบเขม่า เทียบเทียบกันเลยเดี๋ยวคันนี้ ถ้าเอาง่ายๆถ้าอยู่บ้านนะครับใครมีก้านธูปนะครับถ้ายังไม่พร้อมที่สะดวก เอาก้านธูปแย่ครับหรือไม้จิ้มฟันนะครับแย่รูตัวนี้เลยครับ นี่แย่รูมันนะครับ แย่รูไปหน่อยเพื่อที่จะให้มันทะลุเข้ามาครับมันเป็นคราบเขม่าอยู่ด้านใน แล้วกรองตัวนี้ก็ตันเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนด้วยนะครับหรือใครก็อยาก ประหยัดก็มันมีของซิ่งขายนะแต่ว่าผมว่ามันไม่สะอาดเท่าไหร่ผมว่าน่าจะเบิกแท้ จบกว่า นะครับก็ คันนี้ก็เดี๋ยวเราประกอบอย่างเดียวนะครับก็เอามาดูอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า Fortuner Champ นะครับ อาการเดียวกันครับทุกคัน วีโก้ Fortuner ตัวเก่าตัวใหม่ รีโว้ ด้วยครับก็ ฝากตรวจเช็คครับ การดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ นี่ คันนี้เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ทำความล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมมาที่นี่รับครบจบที่เดียวสถานีเฟิร์สการยางครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ